เป็น Huawei Mate เก้า นะซึ่ง มาถึงไทยวันนี้วันแรก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ไม่เคยเปลี่ยนค่ายเลย นอกจาก Samsung อย่างเดียว แล้วเผอิญมาเจอแจ็คพอต เอส เจ็ด Edge เป็นเครื่อง defect นะบรรลัยตั้งแต่ยังไม่ได้ใช้งาน ส่งเคลมหลายเดือน ก็ไม่มีความคืบหน้า สุดท้ายก็ได้รับเงินคืนก็เลยตัดสินใจ ลองเปลี่ยนค่ายดู ครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปี ซึ่ง ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ยก็มี เอส ดี card micro เอส ดี card แถมมาให้แบบ หกสิบสี่ จิก แล้วก็มีเคสของไลกาด้วย แต่ว่า ของจะมาช่วงเย็น กล่องค่อนข้างหนักนะอืมดูพรีเมียมพอสมควรเลย ข้างในใช้ได้ โอ้ สัมผัสแรก รู้สึกแน่นนะรู้สึกว่าเครื่องนี่มีความแน่นแล้วก็ เรื่อง การเก็บรายละเอียดเนี่ยถือว่าใช้ได้ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเลย สังเกตนะด้านหลังเนี่ยจะเป็นเลนส์ของไลกา เลนส์คู่ ซึ่งจะแยกระหว่างสีแล้วก็ขาวดำ นี่เป็นการแกะแบบสดๆในตอนนี้เลย ยังไม่เปิดเครื่อง เดี๋ยวดูก่อนว่าข้างในเนี่ยมีอะไรให้ นอกจากตัวเครื่องแล้ว กล่องก็เรียบง่ายนะ เป็นแพ็กเกจที่ ไม่ซับซ้อน นี่เป็น Super Fast Charge ซึ่งมันเคลมไว้ว่า สามสิบ นาทีเนี่ยจะได้ได้ประมาณ หนึ่ง วันเต็มๆ ขนาดก็ ค่อนข้างจะใหญ่กว่า Fast Charge ของ Samsung ส่วนในกล่องที่มีให้ก็เป็น Headphone แล้วก็สายชาร์จ ลักษณะของสายชาร์จเนี่ย จะเป็น ยู เอส บี Type C นะ ซึ่งก็เสียบเข้าตรงนี้ โดยที่ไม่ต้องไป กังวลว่าอันไหนคือด้านหน้าด้านหลังนะเพราะว่ามันจะเหมือนกัน โอเค ดูไปสดๆเลยนะ อ่าอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ ของ ยู เอส บี Type C ใช่ละ เพื่อทำให้มันสามารถ ใช้สายทั่วไปได้ เสียบตรงนี้ ประมาณนั้น โอเค แล้วก็ มีเข็มสำหรับจิ้มเอาถาด เอส ดี card ออกมาด้วย ส่วนตรงนี้ รู้สึกจะมีเคสแถมมาให้ โอเค นี่เป็นเคสใสที่แถมมาให้ แต่ยังไม่ใช่ตัวที่เป็นไอ้ Leica เคส ซึ่งเดี๋ยวรอของตอนเย็น แล้วก็ตรงนี้ก็ คู่มือ Quick Start ซึ่งอ่านมาเรียบร้อยแล้ว โอเค นี่ก็จะเป็นการ unbox ในเบื้องต้น ส่วนเรื่องการใช้งาน เดี๋ยวเราจะข้ามไปเรื่องของกล้องเลย ก็คืนนี้จะ ลองใช้งานของจริงว่าเป็นยังไง สรุปแล้วดีไซน์โอเค โดนใช้ได้สำหรับขนาดมือผู้ชาย นะ ที่ใหญ่พอสมควร จบ